ในการแสดงวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาในงาน Nation Talk นั้นต้องบอกว่ามีข้อเสนอให้กับสังคมไทยให้กับรัฐบาลมากมายเลยและหลายข้อเสนอต้องบอกว่าคิดนอกกรอบเลยนะ
ครับ อืม อ่ะ
ไม่คาดคิดว่าจะคิดแบบนั้น
อ้าวคิดถ้าเขาคิดในกรอบมันไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นใช่ไหม
ต้องคิดนอกกรอบ
คิดนอกกรอบนะ
ผมว่าวิธีคิดคือการหาทางออกนะ
ครับ
ใช่
พี่วีบอกว่าถ้ามันเจอทางตันให้กลับไปทางเข้า <laughs> อ่า
เขาบอกงี้หลักๆพี่โอพี่วีเขาบอกว่าถ้าคิดเหมือนเดิมมันได้เหมือนเดิม
ครับ ใช่หมด
อ่า
ต้องคิดใหม่แล้วก็จะได้แบบใหม่
เออ
ใช่คุณทักษิณคิดในประเด็นที่สังคมกำลังตั้งคำถาม
เออ
ครับ
เรื่องหนึ่งที่เป็นตัวสะท้อนภาพได้ว่า
ครับ
คิดนอกกรอบจริงๆ
อ่า
คือเรื่องของการเปิดทางให้ต่างชาติ ซื้อที่ดินถือครองที่ดินยาว เก้าสิบเก้าปีต้านกันน่าดูเลย
ไม่ให้ซื้อเช่า
เขาเรียกว่าคือ
เช่า
เออ
โครงการแนวคิดเรื่องเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีมีมานานแล้ว
เออ
แต่ถูกต้านถูกค้านมาตลอดแล้วก็ไม่ปลดล็อกสักทีหนึ่ง
อ่า อ่าคือ
คุณ
อ่า
อันนี้
ทักษิณคิดนอกกรอบเลย
คือจริงๆเนี่ยไม่ได้คิดอะไรที่วิจิตรพิสดารนะ
อ่า
ฮ่องกงเนี่ยมีอย่างนี้อยู่
อืม
คือเช่าร้อยปี
ครับ
นะแล้วร้อยปีตอนที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับคืนเกาะนะอังกฤษคืนให้จีนเนี่ย
ครบครบวาระไง
ครบวาระปรากฏว่าโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดมาเลย
ครับ
มาเลยยก
คำถามคือ
ยกมาทั้งกระบี่เลย
คำถามของการคิดนอกกรอบคุณทักษิณครั้งนี้เนื่องจากว่าคนไม่มั่นใจ
ครับ
ว่าเมื่อเช่าแล้วเนี่ยจะตกมือต่างชาติไหม
โอ้โหไม่ตก
อืม
ปัญหาคือความไม่เชื่อมั่นเพราะนั้นสิ่งที่คิดนอกกรอบคือเอาธนารักษ์ครับมาเป็นตัวกลาง
อ่า ครับ ครับ อ่า
หลักการโครงการแบบนี้ครับ
ที่ดิน
ที่ดินคนไทยถือนะสมมติว่าพี่ช้างมีที่ดิน
อ่า ครับ
นะจะให้ต่างชาติเช่า เก้าสิบเก้าปีเนี่ยโฉนดไม่ได้ถือที่ต่างชาตินะครับอยู่ที่ธนารักษ์เก็บไว้
อ่า อ่า ก็คือแบบว่ามาฝากอ่ะ
จริงๆอ่ะ
วันนี้
มาฝากขาย
แนวคิดแนวคิดของคุณทักษิณก็คือว่าถ้ารูปแบบการซื้อหลักทรัพย์กรมธนารักษ์คือผู้ถือครองเหมือนคัสโตเดียนครับ
ถูกต้อง
อ่า
ถือครองแทน
ก็แบบว่ามาฝากมาฝากให้เช่า
อ่า ฝากเก็บไว้
ฝากเก็บไว้
เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
พอธนารักษ์นัดปั๊บเนี่ย
อืม
ถือโฉนดตรงเนี้ย
อืม
ตั้งเงื่อนไขอะไรก็ได้นะเช่น
อ่า
ใช่
คุณเอาที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีที่เช่าไปเนี่ย
อ่า
ห้ามทำอะไรบ้างเช่นห้ามทำการเกษตรแข่งคนไทยห้าม
อ่า
อ่า
ทำนู้นห้ามไปตัดผมแข่งกับคนไทยสมมุติสมมุติ
อ่า เขียนไว้เป็นองค์ประกอบ
วิชาชีพแต่ว่าถ้าสมมุติไปสร้างอะไรต่างๆ infrastructure ต่างๆเนี่ย
ก็มี
ทำเลย
ทำและต้องดูแลดีและคืนมา
คืน
เสร็จแล้วว่าต่างชาติครบเก้าปีคืน
อ่า
อ่า
ครบเก้าปีคืนมาที่กรมธนารักษ์เลย
อ่า
ที่ดินนั้นเป็นของมานี่เลย
อ่า
เห็นไหมล่ะสิ่งที่กรมธนา
แล้วก็เจ้าของที่ดินค่าค่าเช่า
ค่าเช่า
ใช่ได้ได้สิทธิ์ไปแล้วกรมธนารักษ์ถือครองไว้อย่างน้อยต่างชาติเชื่อมั่นได้ว่ารัฐถือครองแทนตัวเอง
นั่น
ใช่
เห็นไหมล่ะ
คือเรื่องแรกที่ต้องบอกว่าคิดนอกกรอบ
อ่า
อืม
อีกเรื่องหนึ่งคิดนอกกรอบเหมือนกันนะแต่
อ่ะ
เออ
จริงก็หลายๆประเทศก็ทำกัน
Negative in
Negative Income Tax นะฮะโอ้โห
คืออะไร
อ่า
นี่คิดมาตั้งนาน
Negative Income หลักการง่ายๆ
ครับ
อ่ะ
ใครมีรายได้เยอะเสียภาษีเยอะ
อ่ะ
ใครมีภาษีต่ำไม่ต้องเสีย
ปัจจุบัน
อ่าเป็น
ปัจจุบันนี้คือใครมีรายได้มากเสียภาษีมาก
อ่า
ใครมีรายได้น้อยเสียภาษีน้อยใครไม่มีรายได้ไม่ต้องเสีย
ไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
และอันใหม่
เอ่อ negative income tax คือคนที่ไม่มีรายได้
เออ
หรือรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนอกจากไม่เสียภาษีแล้วเนี่ยยังได้รับเงินสนับสนุน
แต่ต้องยื่นนะต้องยื่นแบบฟอร์ม
ต้องยื่นแบบ
จะได้รู้
นี่ไงที่ที่พี่ช้างพูดมันนำไปสู่อะไรครับ
อ่ะ
นำไปสู่จูงใจเข้าระบบภาษี
อ่า
เพราะคนที่รายได้ต่ำต้องเข้าระบบภาษี
ถูกต้องมันจะได้รู้
พอ ได้รู้ไง
ได้รู้
ได้ได้สนับสนุนได้พอเข้าระบบภาษีปั๊บเป็นยังไง เป็นฐานข้อมูลสำคัญของรัฐในการช่วยเหลือ
ไปจัดการว่า
ช่วยเหลือต่างๆ
คนนี้ปัจจุบันมีภาษีมากภาษีน้อยต่ำกว่าเกณฑ์เอาไปเลย
และที่สำคัญคือลดความเหลื่อมล้ำ
นี่คือวิธีการเขาเรียกว่า give and take ครับ
ครับ
give หมายถึงว่าคนที่มีรายได้ต่ำที่แจ้งสำแดงเนี่ยจะเข้าไปในระบบแล้วได้คืนภาษีกลับมาจากการดูแลรัฐ
แล้วในเรื่องการเมืองล่ะ
ในเรื่องการเมืองคราวนี้ได้ Data ครับ
ไม่ในเรื่องการเมืองคืนวันนั้นพูดอะไร
ได้
โอ้พูดพูดหลายเรื่อง แต่ก่อนเที่ยวนี้ไอ้นี่คือบทจบ
อ่า
ของคุณทักษิณที่พูดในนั้นทิ้งท้าย
โอ้ผมชอบคำนี้มากเลยนะ
อ่า
คือบอกว่าเนี่ยโดนมาเยอะ
เออ
ผ่านทั้งเห็นทั้งนรกและสวรรค์แล้วในชีวิตนี้
ใช่ไหมที่ชอบเมื่อกี้นะ
ที่ชอบเนี่ยนะได้เจอคนโน้นคนนี้นะถือว่าอดีตคืออดีต
ครับ
ไม่ใช่ความกรรมไม่ใช่สิ่งที่
แต่ความนะจากสิ่งที่คุณทักษิณทิ้งท้ายคุณทักษิณกำลังบอกอยู่เรื่องหนึ่งว่าคนเราเนี่ยลืมเรื่องอดีตก็ได้และใช้ความสมัครสมานในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยมาสร้างชาติด้วยกันมาทำให้ถิ่นที่เราอยู่อาศัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเป็นถิ่นที่อยู่ที่น่าอยู่อาศัยและเจริญเติบโตกันทุกสังคม
เพราะ
โอ้นี่
บอกว่า
รู้ไปเลย
เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยยิ้มน้อยลง
ย้อนกลับไปฟังคุณทักษิณว่าด้วยการคิดนอกกรอบและทำไมถึงทิ้งท้ายว่าขอให้คนไทยรักกันครับ
ทั่วโลก เขาพูดถึงเขา ขายที่ดินให้คนต่างชาติได้ เพื่อที่จะ ให้คนต่างชาติเข้ามาเอาเงินมาใช้ในประเทศไทยให้ประเทศไทยเป็นบ้านที่สอง บ้านที่สองบ้านที่สามเขาคือเศรษฐีเวลานี้ อย่างเศรษฐีเศรษฐีอินเดียเนี่ยนะ ไปสร้างบ้านที่ดูไบเยอะมาก ราคาที่ดูไบขึ้นหมด ทีนี้ เราเนี่ย ถ้าเราจะทำ ผมผมแนะนำอย่างนี้ว่า สมมุติว่า ผมจะขาย ที่ดินผมให้นายเอ ฝรั่ง ผมก็ตกลงกันตกลงราคากันเรียบร้อย แทนที่ผมจะโอนโฉนดให้นายเอ ผมไปโอนโฉนดให้ กรมธนารักษ์ ให้กรมธนารักษ์เป็นคนดูแล โฉนดก็ไม่ได้เป็นของนายเอแต่นายเอได้สัญญาเช่าที่มั่นคง จากกรมธนารักษ์เป็นเวลาเก้าสิบเก้าปี พอครบเก้าสิบเก้าปีที่ดินนั้นเป็นของหลวง อันนี้เพราะฉะนั้นที่ดินไม่มีต่างชาติเอาไปได้เลย แต่เขาเช่าใช้ได้เก้าสิบเก้าปี โดยตกลงราคาซื้อขายกันเอง ซึ่งเราก็อาจจะมีกรอบอีก ห้ามไป ซื้อที่ดินเพื่อทำการเกษตรแข่งคนไทยยังไงอะไรก็ว่าไปในกติกา เสร็จเสร็จแล้วเนี่ยถ้าฝรั่ง ถ้าคนต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินเยอะๆที่ดินจะขึ้น เมื่อที่ดินจะขึ้นเราทำไง เราก็ไปสร้างบ้าน ที่เขาเรียกว่า affordable ให้กับคนไทย ยกตัวอย่าง ผมอาจจะไปเราอาจจะไปทำคอนโด ที่ริมเชียงรากน้อย หรือไม่สถานีรถไฟ ธนบุรี ตรงนั้นสร้างขึ้นไป ราคา ถูกๆสมมติว่าไม่ต้องมีเงินดาวน์ ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาท เก้าสิบเก้าผ่อนสามสิบปีจบแต่คุณอยู่ได้เก้าสิบเก้าปี อันนี้ก็ทำให้คนไทย มีมีบ้าน โดยที่ไม่ต้องดาว อันนี้ก็จะทำให้สมดุล ระหว่างการที่เราต้องการ ให้เศรษฐกิจเติบโตแต่ต้องขณะเดียวกันต้องดูแลคน ที่ โอกาสน้อยมีตังค์น้อยนะครับ จะปรับภาษีอย่างไร เพื่อให้มันเป็นธรรมขึ้นและแข่งขันได้ โดยเฉพาะยิ่งภาษีนิติบุคคล เราจะลดได้อีกไหม ภาษีบุคคลธรรมดาจะลดอีกไหม เพื่อจะให้ประเทศไทยเราเป็นที่น่าสนใจในการมาอยู่และลงทุนและมาทำงาน นี้มันก็จะเดือดร้อนแวต ถ้าลดสองตัวนี้แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาเก็บมาใช้หนี้ได้ ก็มันเดือดร้อนแวต เราจะขึ้นแวตไหม ถ้าขึ้นแวตแล้วทำไงก็เดือดร้อนคน ระดับล่าง รัฐมนตรีคลังก็เลยบอกเล่าให้ฟังว่า แวตเนี่ยมันสามารถคืนได้ ต้องคืนทันที โดยเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะสามารถทำให้การซื้อการขายการคืนแวตทำได้อย่างรวดเร็วทำให้คน ที่มีรายได้น้อยไม่เดือดร้อน ก็เลยนำไปสู่เรื่องของ negative income tax อยากเห็นคนไทยทุกคนกรอกใบเสียภาษีทั้งหมด คนไหนรายได้ต่ำ ก็จะได้เงินกลับคืนไป เขาถึงเรียกว่า negative income tax คนไหนมีรายได้สูงก็เสียภาษีไปตามกติกา นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น อยากให้คนไทย รักกัน เราคือคนไทยด้วยกัน ผมเนี่ยโดนเยอะที่สุด เห็นนรกและสวรรค์ในชาติเดียวกัน แต่วันนี้ทุกคนบอกว่า ทำไมผม ถึงเจอคนนั้นคบคนนี้ได้ ผมถือว่า อดีต ก็อดีตไป ไม่ใช่ว่า ความจำเสื่อมจำไม่ได้ จำได้หมด แต่ผมอยากอยู่กับปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นคนไทยเราเนี่ยอย่าไปมองเลยไอ้นี่ไม่ใช่พวกเราไอ้นี่พวกนั้นพวกนี้คนไทยด้วยกัน เรานี้ความสามัคคีฮะ เพราะสิ่งที่พูดไปทั้งหมด ถ้าขาดความสามัคคีไม่สามารถทำได้เลย
นั่นคือวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณในการแสดงวิสัยทัศน์ในงาน Nation Dinner Talk ที่ผ่านมานะครับ โอ้ดีถือว่าประวัติศาสตร์เลยต้องจารึกนะ
ครับ อืม
ข้อคิดต่างๆเยอะมากเลย
พี่วีคุณเชื่อไหมผมก็จัดงานกันเยอะพี่ช้างก็เยอะล่ะไม่เคยมีงานใหญ่ขนาดนี้ที่มี พูดง่ายๆรวมทุกอนูของประเทศไทย
มีงานใหญ่เดียวที่ที่แบบสู้เราสู้ไม่ได้เลย
คือ
ก็คือที่แต่งงานเศรษฐีอะไรอินเดียที่ลูก
<laughs> จริงๆนะครับเป็นศูนย์รวมของ
ครับ
แกนนำในทุกภาคส่วนทั้งภาคธุรกิจภาคราชการ
ภาคการเมือง
นักการเมืองกลุ่มทุนก็มารวมกันอยู่ที่นี่แหละใครตกเวทีนี้ตกขอบเลยนะ
สื่อสารมวลชนก็เยอะนะ
ใช่
แต่นะนั่นคือการแสดงวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณแต่ ในส่วนของคุณแพทองธาร
ครับ
นายกอิงเนี่ยยังมีพันธกิจสำคัญที่คนอยากรู้เหมือนกัน
ตั้งครม.
คอรมอเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้คอรมอเนี่ย
ชื่อมีแล้ว
ชื่อมีแล้วแต่คอรมอครั้งนี้มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเนื่องจากว่าจริยธรรมเนี่ยยังค้ำอยู่นะการตั้งการตรวจสอบคุณบัตรมันเลยยากหน่อยเบรกหน้าครับ
อ่า ครับ